โดนจนได้ครับสำหรับเนนาดเบลิซากุนซือของอูนิโอนเบอร์ลินนะหลังไปผลักหน้าลีรอยซาเน่แบบนั้นโดนไปเลยครับแบนสามนัดหลังจากนี้ เนนาดเบลิซากุนซือของอูนิโอนเบอร์ลินนะครับโดนสมาคมฟุตบอลเยอรมนีลงโทษแบนเป็นเวลาสามนัดหลังไปผลักหน้าลีรอยซาเน่ในเกมเจอกับไบเยิร์นเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ จังหวะนี้มันเกิดขึ้นในตอนที่ซาเน่เดินมาเอาลูกบอลจากเบลิซาแหละก่อนมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้เบลิซาผลักหน้าของลีรอยซาเน่ไปถึงสองครั้งนะครับทางผู้ตัดสินเห็นเนี่ยลงโทษทันทีเลยนะครับลงโทษเบลิซาด้วยการควักใบแดงไล่เขาออกจากข้างสนามต้องขึ้นไปนั่งชมลูกทีมบนอัฒจันทร์ตลอดเกมที่เหลืออยู่ทางด้านของเดฟเบนะครับยังพิจารณาลงโทษเบลิซาด้วยการแบนเขาเป็นเวลาสามนัดและปรับเงินอีก สองหมื่นห้าพัน ยูโรจากข้อหาการกระทำที่ไม่มีน้ำใจนักกีฬา อูนิโอนเบอร์ลินเองก็ปล่อยแถลงการเห็นด้วยกับบทลงโทษนะครับและพวกเขาจะไม่อุทธรณ์โทษแบนของเบลิซาด้วยทางด้านของกุนซือชาวโครเอเชียอย่างเบลิซาได้พูดหลังเกมบอกว่าซาเน่เข้ามายั่วยุเขาก่อนแต่ก็ยอมรับว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาควรกระทำและเข้าใจที่โดนใบแดงนะครับ อูนิโอนเบอร์ลินกำลังมีฟอร์มที่ไม่ดีในฤดูกาลนี้ครับอยู่เหมือนกันเลยหลังรั้งอันดับสิบห้าของตารางคะแนนเหนือโซนตกชั้นเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นบอกก่อนว่าโทษแบนในครั้งนี้จะทำให้เบลิซาพลาดการคุมทีมข้างสนามเจอกับดาร์มสตัดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อด้วยการเจอกับไลป์ซิกแล้วก็ไมสุดห้านะครับอือหือเป็นอะไรที่เจ็บจัดนะครับ เพราะว่าไปผลักหน้าลีรอยซาเน่แบบนั้นสำหรับเบลิซานะโอ้เป็นการกระทำที่ไม่สมควรจะให้มันเกิดขึ้นในฐานะที่คุณเป็นโค้ชนะครับอือหือคุณควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ไปผลักหน้าลีรอยซาเน่แบบนั้นเพราะว่าโดนยั่วยุอะไรต่างๆนะช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็การโดนโทษแบนของเบลิซาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม